อืม เอานั่งให้สบายครับ เอาถามว่าอยากจะให้ช่วยอะไรก่อนหนึ่ง
ปวดหลังอยากให้ช่วยเรื่องหลังก่อน
ปวด ปวดหลังนะโอเคในนี้มีปวดหลัง ก้มไม่ลง ปวดลงไปถึงสะโพกแข้งซ้ายขาขวา โอเค หลังนะก้มดูสิได้แค่ไหน อืม ได้แค่นี้ โอเค โอเค
ยกของหนักก็ต้องทางค่ะ
แตะปลายเท้าไม่ได้โอเค เอาละเข้าใจละเข้าใจดูมันจะเบานะ ตอบคำถามผมก่อน เจ็บหรือสบายหลับตาหน่อยก็ดี เอาความรู้สึกมาว่ากัน เจ็บหรือสบายครับหรือไม่รู้สึกอะไรเลย
ยังไม่
ยังไม่รู้สึกนะ รู้สึกหรือยัง รู้สึกหรือยัง
เริ่มสบาย
เริ่มเริ่มสบายอ๋อโอเคครับอืมเอาละ อืมหายใจด้วยนะ อืม มันเป็นไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตอยู่ในเส้นผมเรานี่แหละครับ มันสะสมกันเยอะออกยากพวกนี้ มันเข้ามาทุกวันไฟฟ้าสถิต ในบรรยากาศเนี่ยครับ มันก็ทำให้เรามันดูดมันซับประจุมัน ถ้าอยู่ตรงข้ามจะดูดกัน มันก็เลยสะสมมา หนีไม่รอดหรอกครับพวกไฟฟ้าสถิตไม่ว่าใครก็ตามที <laughs> ขึ้นชื่ออยู่ในท่ามกลางของอากาศเนี่ยเป็นโอ้โห มันเป็นโรคทางสังคมหมดแล้วเวลานี้ อาการ ตอบคำถามเบาหัวยังครับ
เบา
เบายังครับ
ร้อนเบาร้อนถึงร่าง
เบา เบาเบาเบาหมดไหมครับ
ไม่หมด
อ่ามันจะไปถึงหลังไปหมดแล้วทีนี้ ถึงหลังถึงแค่หาไม่หมดแล้วฮะมันเป็นโครงสร้างหลักของมัน อืม ไปทีนี้นะดูหลังเหลืองจะเบาหมดแล้วนะทีนี้นะ อืม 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 เห็นไหม ทีหนึ่ง นั่น อึ๊บ ก้มให้สุดๆแล้วถ้อยไงอึ๊บ อืม ไหวไหมครับ
พอไหว
ฮะ
ไหว
ไหวไหม
ไหว
อืม ไหวนะ น่าบิดตัวสิเบามากไหม บินเลย น่าขยับไปหมดเลยส่วนบนขยับเองเลย น่าขยับเอง ทำไปส่วนบนทำไปข้างล่างผมช่วยนี่ น่า ขยับไปบนอย่าชะอย่าหยุดอย่าหยุดมันจำเป็นนะเพราะพลังงานผมจะมันจะเฉลี่ยให้ พลังงานผมมันจะไปทั่วทั้งตัวให้ นะครับ นั่น เอาละท้องมีปัญหาไหมท้อง ตอบมีปัญหาไหมท้อง
ไม่มี
ไม่มีนะไหนผมกดท้องให้กันแล้วกัน อย่าสู้อย่าสู้พิงหลังพิงหลังนะอย่าสู้อย่าสู้ อย่าเบ่งสู้โทษครับ อืม โทษครับ อึ๊บอึ๊บนั่นมันจะได้ไปทั่วกันหมดร่างกาย เอาเรี่ยวแรงไปกลับบ้านทำงานทำการ อืม นะ ลุกซิทีเนี้ย สะดวกสบายไหมชัดเจนไหม ขยับไปซิก้มเติมไปห่าง เห็นไหมถึงพื้นยัง เห็นชัดๆเลยนะถึงพื้นนะนะ ใช่นะ ชัดเจนนะ อ้าวตอบคำถาม หายไปกี่หายไปกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ
ห้าสิบนะ
ฮะ
ประมาณห้าสิบ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคยังเหลืออีกที่ว่าหลงเหลือมีอะไรอีกที่เหลือ
แค่มันจะชา
แขน
เหมือนไอ้ป้องต้อย
พูดใหม่
เหมือนไอ้ป้องต้อย
เหมือนไอ้ตองตอยโอเค มันปวดนะมันปวดไม่มันหนัก ปวดหรือหนัก
มันมันแป้งมันชา
อ๋อเข้าใจ
ไม่ปวดนั้นเท่าไหร่อะแต่ว่ามันชา
มันชาอืม น่านะ เออไปแล้วครับนั่น เป็นไง สะบัดแรงๆดูสิ อืม อืมเป็นไง โล่งเลย หายเลยรุนเลย
ไม่ไม่นั้นแต่บางทีกำไม่ไม่ไม่ได้
เอออย่าถอยอย่าอย่าพูดถอยหลัง
กำไม่ได้
หายเลยหมดเลยใช่ไหม ใช้ได้เลย กำไปสิ ข้างนี้ครับที่ข้างซ้ายขวา โอเค ใช้ได้เลย ทั้งหมดหายไปกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ยังเหลืออยู่ที่ตา
ฮะ
<laughs> ยังเหลืออยู่ที่ตาตาฟาง
ตาฟางตาฟางอ่ะโอเค เนี่ยความทุกข์เนี่ย ยากดีมีจนคนจนคนรวยเป็นทั้งนั้นเวลาเนี่ย จะรวยไงเอาไปไม่ได้หรอกครับสุดท้ายแล้ว เสียหายกับทาง ทุกวันนี้พยายามกลับเข้ามาสู่ธรรมชาติกินอาหารธรรมชาติ ครับ อาหารพวก ใบกรอบๆแก้วเนี่ยอย่าพยายามอย่าไปกินมันนะครับ อย่าไปเอาความมันความอร่อยเข้าว่าเอาความคุณภาพเข้าว่า ต้นไม้ปลูกหลังบ้านเรานี่แหละกิน อืม โทษครับ เจ็บแล้วบอกนะครับ เจ็บไหม